สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูข่าวทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีสื่อตีข่าวเรือใบสนใจคว้าตัวเมสซี่ในตลาดซัมเมอร์หน้า ล่าสุดสื่อดังประจำเมืองอย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิว ได้ออกมารายงานว่าแมนซิตี้สนใจที่จะคว้าตัวเมสซี่แบบฟรีๆ หลังเมสซี่จะหมดสัญญากับต้นทางอย่างปารีส หลังจบฤดูกาลนี้ แล้วเมสซี่ก็มีทีท่าว่าจะไม่ยอมต่อสัญญาออกไป เอาละครับ สนุกแน่ถ้าเมสซี่ย้ายมาจริงๆ พวกเราแมนซิตี้ก็สนุกงานนี้ ลองคิดดูเล่นๆนะครับ เมสซี่จะมาเล่นกับเควินเดอะบรอยน์กลับมาเล่น มันจะโหดขนาดไหน แล้วมาดูหลังเกมเมื่อคืนแมนซิตี้เฉือนเอาชนะเลสเตอร์ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ลูกยิงจากเควินเดอะบรอยน์ปั่นเข้าประตูอย่างสวยงาม แต่รูปเกมเมื่อคืนดูหนักมากๆเลย เพราะเลสเตอร์รับอย่างมีวินัยมากๆ แมนซิตี้ชนะได้นัดเมื่อคืนก็ดีมากๆแล้ว เพราะขาดฮาแลนด์อีกด้วย ฮาแลนด์ไม่มีแม้แต่ชื่อเป็นตัวสำรอง เพราะด้วยอาการบาดเจ็บ เป๊ปเลยให้พักไม่เสี่ยงเอาลงไปเล่น แล้วเราแฟนบอลซิตี้ก็ภาวนาให้ฮาแลนด์เจ็บไม่เยอะแล้วกลับมาช่วยทีมในนัดหน้า หลังจบเกมแมนซิตี้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนำอาร์เซนอลอยู่สองคะแนน และนี่ก็คือข่าวทีมแมนซิตี้ กับผมจากช่องบ้าบอล สวัสดีครับ